สวัสดีคนดูทุกคนครับวันนี้ผมมาหม่ำกับหม่ำแฟร์ครั้งแรกครับครั้งแรกที่เวสเกตนะฮะเขาจัดวันที่ 27 มีนาถึง 2 เมษายน
ที่อื่นแป้งผสมหมู
ที่นี่
แต่ที่นี่หมูล้วนๆ
หมูล้วนๆ
แต่ร้านไอ้หนงลูกชิ้นมัน หมูผสมแป้ง
โอ้
อร่อยมากครับ
ใช่ยกนิ้วไหนอะ
นิ้วกลางครับผม เอาแจ็คมาเหรอ
คุณแจ็คแฟนฉันมาแล้ว
เอาแจ็คถือก่อน
ไอ้โจโลกมาด้วยเอามาแล้วครับเดี๋ยวแรปสดๆตรงนี้เล้ย
ตายแล ว
หม่ำกับหม่ำมี7วัน อร่อยแน่
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
แฟนก็ชอบค่ะเห็นดูกันจังเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณฮะ
แต่พี่ไม่ได้ดูนะ
ไม่เป็นไรก็ฝากพี่ขอบคุณที่พูดความจริงฮะ สวัสดีคนดูทุกคนครับวันนี้ผมมาหม่ำกับหม่ำแฟร์ครั้งแรกครับครั้งแรกที่เวสเกตนะฮะเขาจัดวันที่ 27 มีนาถึง 2 เมษายนปี 67 นะครับนี่เป็นครั้งแรกไม่รู้ครั้งสุดท้ายเปล่าเนาะ แต่เสียงตรงนี้คนเยอะมากงานก็มีอาหารเยอะแยะมากวันนี้จะมาลุยกินดูว่าอาหารที่นี่มีอะไรน่ากินมากนะแต่เสียงแกดังมากเดี๋ยวเราไปเดินดูงานกันดีกว่าว่าเป็นไงมาเดินตรงนี้มาโอ้ย เนี่ย เขาถ่ายไลฟ์เหรอเขาถ่ายไลฟ์เสียงพี่หม่ำดังมากนะตอนนี้
เกี๊ยวไส้แน่น นะ
พีทอีทแรกค่ะ
อ้าวคุณพีทอีทแรก
อีพีท อีพีทอีทแรก
สวัสดีครับพีทอีทแรกไปหลอกแดกข้าวบ้านกูก็หลายหม้อแล้วไอ้เวน
ร้านแต่ละร้าน
เป็นไงพี่พีทได้ชิมยังลูกชิ้น
น่ากิน น่ากินมากพี่หม่ำงานหม่ำกับหม่ำครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งสุดท้ายหรือเปล่าครับ
ครั้งนี้ด้วยครับไอ้มันเป็นใครวะไอ้ตัวนี้
มีมุกมีอะไรสอดแทรก
แต่สนุกสนาน
นิดนึงฮะขอลองกินนะครับอร่อยอร่อยใช่ไหมฮะ
อร่อยอยู่แล้ว
จริงหรือเปล่า
ต้องลองชิมเลยเอามาคนละไม้มา
มาพี่บอลมา
เอาแบบไม่จิ้มก่อนเลย
อ่ะ
ไม่จิ้ม จะได้นะได้จิ้มก็น้ำจิ้มก็ใช้ได้นะ
อร่อย
ไม่ต้องจิ้มเลยพ่อ
ไม่ต้องจิ้มแล้วก็อร่อยแล้ว
อร่อยแล้ว
ที่อื่นแป้งผสมหมู
ที่นี่
แต่ที่นี่หมูล้วนๆแต่ร้านไอ้หนงลูกชิ้นมัน
หมูล้วนๆ
หมูผสมแป้ง
โอ้
ป้า มาฝั่งนี้
เขาบอกว่าเป็นคอฟเฟิลเนยสดฝรั่งเศสเป็น signature ของเขา
จากฝรั่งเศสเลยนะมัน
อร่อย
รสชาติเป็นไงพี่พีท
คือมันกรอบมันหอมเฮ้ยอร่อยอร่อยพี่
คือแบบเย้ายวนใจเลยนะเซ
อ้าวอาจารย์ยิ่งศักดิ์เพิ่งมาเหรอเนี่ย
ก็ลองมาไงตะหม่ำเขาได้สิคุณผู้ชมเจ้าขาดูนะโอ้ยบุญเยอะแยะไปหมดเชียร์
เหรอ
นะเซ
ไอ้เต๋าว่าไงไอ้เต๋าสมชายอยู่ไหม
คือจะบอกนะทุกคนโหวันนี้มางานพี่หม่ำอ่ะคือแบบเป็นงานแฟร์ที่อาหารเยอะมากเลยอ่ะ
อาจารย์ดูเคยมาชิมไหมอาจารย์ดูดอกกระโดนเนี่ย
โอ้จะเอาสาหร่ายมาออกเลยติ๊งต้องตลอดเลยมาผ่านซี คุณพี่ได้กินไม่หวัดไม่ไหวเลยนี่ขับแบบติ๊งต้องเลยคุณพี่
ข้ามไปเลยข้ามไปเลย
ฮะเอาน้ำ
ไม่จะรอให้เราพักไง
เอาน้ำเปล่า
เราไม่พักไง
ไปร้านครัวโทรได้ยังครับ
ไปนะคุณแท้เลยอ่ะไปเลย
ไปเลยนะ
อ่ะไปเลยไปอีกทีนึงเลย
น้ำเขาอร่อยมาก
มาเลยครับมา
เอาขอน้ำแบบธรรมดานะไม่ต้องเผ็ดมากให้เขาลองริมชิมรส
เส้นอะไรอร่อยสุดครับ
เส้นเล็กครับ
งั้นเอาเส้นใหญ่ครับ
เอาเส้น อ้าว พี่ครับ ผมว่าพูดกับเขาดีๆ
น้องหยอกน้องมันหยอกเล่น
น้องล้อเล
น้องหยอกเห
น้
่น
รอ
องหยอกเล่น
พ่องานพ่อนี่ร้านเยอะนะ
เยอะมากเกือบ 50 ล้าน
โอ้โหต่างจากที่อื่นยังไงฮะ
เราไม่มีเครื่องปรุงวางบนโต๊ะครับ
ไม่มีจริงๆ
ห้ามปรุง
ถ้าเป็นที่อื่นมีเครื่องปรุง
ต้มยำก็โอเคครับแต่ถ้าคนกินเผ็ดใส่เผ็ดวันนี้หน่อยโอเคเลย
เอาเผ็ดไหมครับเอาไหมมีพริก
มีพริกมีพริก
เอาสักนิดครับ
เอาเขาเติมหน่อยฮะ
โอ้โห
นี่พอน้ำหม่ำมันได้กินพริกเนี่ย แต่กินได้พริกที่นี่ไม่เผ็ดหวานเหมือนน้ำตาล
พริกบ้านพ่อของหวานน้ำตาล
เป็นไงครับพี่เป็นไงครับ
อร่อยมากครับ
ยกนิ้วเลยเนาะ
ใช่ยกนิ้วไหนอะ
นิ้วกลางครับผม
โอ้โหเกลี้ยงชามเลยอ่ะ
หมดแล้วเรียบร้อย
น่าปลื้มมากอ่ะ
นี่ถ้าไม่ร้อนหมดไปนานแล้วเนี่ย กินได้ยังไงวะเนี่ยต่อด้วยขนมจีนแม่มาลาครับ
ไป
น้ำเงี้ยว
ไตปลา
ไตปลา
ยาป่ากะทิ
ยากะทิ
มันต้องลองน้ำยากะทิก่อนพ่อ
กะทิก่อนเลยกะทิเลย
เอาแจ็คมาเหรอ
คุณแจ็คแฟนฉัน
คุณแจ็คแฟนฉัน
เอาแจ็คถือก่อน
มาแล้ว ไอ้โจโลกมาด้วยเอามาแล้วครับเดี๋ยวแรปสดๆตรงนี้
ตายแล้ว
โจโลกเดี๋ยวแรปด้วยนะ
มีคำพูดนะคะ มีคำพูด
อร่อยพี่บอลอร่อยมาก
น้ำเดือด เอาแรปนะครับคุณจุลงครับจุลงครับถ่ายเขาหน่อยถ่ายเขาหน่อย จบไปแล้วมาแรปสดเลย
เวสเกตหม่ำกับหม่ำมี7 วัน
Okay.
เข้ามากินที่นี่แล้วของมันมีเป็นคลังอ่ะอยู่ที่นี่กินที่นี่ไม่ต้องติดในพะวงพวังของอร่อยแน่ๆที่นี่สำหรับคนที่กระลือกระหลิ่งไม่มีสตังค์ก็พร้อมที่จะกินแล้วขึ้นบัลลังก์
คนดีๆมันก็ไม่พามาได้แจ็คแฟนฉัน โอเค มาโอเคครับ
น้ำลำไย เขาบอกลูกค้าแม่ค้าสวยด้วย
อ่า
พี่เค้กสวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
โอ้น้ำลำไยชีสเค้กนะฮะ
ของเขาต่างจากที่อื่นยังไงพี่บอล
เม็ดลำไยจะบึ้มมาก
เม็ดละ
ที่อื่นจะเม็ดเล็ก
โหน้ำลำไยโหเห็นไหมคะเนี่ยผมก็โอ้ลำไยโอ้เลยต้องการ
โอ้โห
ไอ้แจ็คมึงเอาใครมา ไอ้แจ็คฮะ
ก็เขาจะไปรับข้างหน้านั่นน่ะ
น้ำลำไยอะไรนี่ชีสเค้กอะไรอ้าว
น้ำใยชีสเค้กอยู่ตรงนี้แน่นอนอร่อยจนไปถึง earthquake แน่นอนนี่อยู่เมืองไทยไม่ใช่ทะเลสาบที่มันอยู่ใน lake เอ๊ะเข้ามาสิเข้ามากินอยู่ข้างในในมือกับหัวเนี่ยเข้าไปถึง head
พรุ่งนี้มันต้องให้มันมานะ
พีทชิมก่อนเลยน้องรัก
มา
แก้วถ่ายชีสเค้กลูก65 บาท
ลำไย
ถ้าเกล็ดหิมะ85 บาท
มันไม่หวานมาก
พอดีพอดี
กินแล้วสดชื่น สักหน่อยไหมแจ็ค ลำไย ลองดู
รับทุเรียนด้วยรับทุเรียน
จะลง
ทุเรียนอร่อยแน่นอนของไทย ระบบชั้นในชั้นนอกยิ่งกว่าเซียน
ไป
ครับพอแล้วฮะ
มึงกินเลยลองกินเลย
กรอบอร่อยมากครับ
นี่ต้องร้านปาหนันตอนนั้นนี่คือปาหนันนะโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับโอ้อร่อย
สวัสดีครับผม
โอ้
มากเลย
ปูใหญ่ๆ
ได้ครับมานี่นะ
ได้เอาเลยเอาเลยกล้องอยู่ไหน
มา
บอกต่อๆไว้นะเรามีกันจนถึงวันที่ 2 เมษายนนะครับผม
ครับ อันนี้หม่ำแซ่บนะครับใครที่ยังไม่ได้มาซื้อก็ไปซื้อตามห้างสะดวกซื้อได้หมดเลย
ตรงนี้ไม่ต้องซื้อไปซื้อตามที่สะดวกซื้อได้เลย
เซเว่นอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
ผมขอชิมน้ำจิ้มได้ไหม
กินเลย นี่
น้ำจิ้มอร่อยจริง
มีปุ้มปุ้ยหม่ำด้วยนะ
เป็นปลาอะไรพ่อ
ปลาทะเลปลาทะเล
นี่
นี่ เยอะมีครับมีเยอะครับ ต้องลาไปก่อนนะวันนี้
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากทุกคนนะคุณอีทฝากเลยที่นี่7 วัน
ฝากด้วยครับงานหม่ำกับหม่ำแฟร์ครับเซ็นทรัลเวสเกตนะใครว่างก็แวะมาเดินได้ฮะ27ถึงวันที่2นะครับผมแวะมาได้เลยนะครับนะฮะ
หม่ำกับหม่ำเข้ามากินของกินของดีพร้อมจะสั่น ของแน่นอนมีทั้งของกินของคาวแล้วก็ของจะปั่น
โอเค พอแล้ว
เมื่อกี้นะเข้าไปคุยกับพี่หม่ำเดินคือเดินแทบยังไม่ได้ชิมเลยกินแค่ร้านพี่เท่งน้าถั่วและก็ยังไม่ได้กินเลยนะวันนี้ซึ่งงานเขาเนี่ยของกินเยอะแยะมากแล้วเดี๋ยววันนี้ผมขอลองเดินดูหน่อยว่าเฮ้ยหม่ำกับหม่ำแฟร์เนี่ยเขามีของกินอะไรน่ากินบ้างนะฮะอันนี้น่าสนใจอยู่นะฮะเดินดูกันเอ้ยน้ำพริกร้านนี้น่ากินนะเจ้าของร้านเขาสวยร้านฝ้ายมีอะไรกินนะ
มีน้ำพริกคือตอนนี้
ไหนนะน้ำพริกอะไรอันนี้มานี่เราอยู่ร้านฝ้ายนะ
อยากให้ชิมมากอันนี้ปลาย่างจะเผ็ดนะพี่นะ
อันนี้เป็นปลาย่างเหรอ
ปลาย่าง
นี่ปลาย่างครับจะเผ็ดนะ
ให้ชิมทุกตัวแต่ไม่ให้ซื้อสักตัว
เราได้กินกับข้าวร้อนๆนี่อร่อยเลยนะ
ใช่อันนี้หมูเสวย
อันนี้เป็นหมูเสวย
อันนี้ก็เผ็ดเค็มใช่ตอนนี้ขายดีที่สุด
อันนี้อร่อยอ่ะ เฮ้ยอร่อย
แต่พี่ซื้อไม่ได้เพราะมันหมดอันนี้มี
เฮ้ยแล้วมันอยากจะทำยังไงอ่ะทำไงอ่ะป้าย
pre-order เท่านั้นทำเองพี่ทำเองทุกตัวเลย
จริงดิ
ไม่มีโรงงานทำให้นะ
ตายแล้วมาเฮ้ยหมูเสวยอันนี้คืออะไร
นี่ทำเอง อันนี้น้ำพริกเผามันกุ้ง
ไปฮะ
ออกหวานหน่อยๆไม่
อันนี้ก็อร่อย
หวานจัดคือเห็ดหอมมังสวิรัติ
อันนี้สำหรับคนกินมังก็กินได้ว่าเป็นเห็ดแบบชิ้นใหญ่ๆเลยนะฮะไปฮะ
ใช่ เลย ฉันเป็นแฟนคลับพี่พีชตื่นเต้นอ่ะ
สั่งใน Shopee มีใช่ป่ะ
สั่งใน Shopee ชื่อร้านน้ำพริกปุยแสบปาก
เดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้เลยลองเข้าไปดูถ้าเห็นสั่งก็สั่งได้เลยเนี่ยผมขึ้นไว้ตรงนี้ปุยแสบปากนะครับใน Shopee นะจ๊ะ
วนเข้าไปดู ใช่ คุณนะคะ คุณนะคะ
ขอบคุณนะครับฝ้าย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับกุ้งแช่กุ้งเปล่า .bkk เอ้ยร้านนี้ขอเลยขอลองดูสักชุดหนึ่งของกินเขาเยอะมากเลยนะน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาทำแบบแล้วก็ใส่กระเทียมกระเดียวนี่คั่วเองป่ะคะ
ใช่ค่ะ
จริงมะเนี่ยอันนี้เป็นสูตรของที่บ้านเลยใช่ไหม นี่ดู นี่งานหม่ำกับหม่ำแฟร์นะฮะ อันนี้ครับเป็นกุ้งแช่ครับร้านกุ้งแช่กุ้งเปล่า ไอ้หนูเอ้ยอร่อยนะเรา
อร่อยนะเรา ร้านเราใช้มะนาวแบบแท้100%
นี่เห็นเอาเทออกจากขวดอยู่
ก็หนูคั้นมาแล้วไง
<laughs> มะนาวแท้คั้นใส่ขวดมา ฝากด้วยครับร้านกุ้งเปล่า .bk มีทั้งหอยนางรมสดๆนะครับกุ้งแล้วก็มีแซลมอนนะฮะฝากด้วยนะครับผมเดี๋ยวพี่ขึ้นไปให้นะฝากด้วยนะคะน้องบอกแล้วไปฮะ ไปขอบคุณนะคะโหขายผลไม้ต่างๆนะครับเยอะแยะเลยนะมาเราลองชิมแล้วนะอันนี้สวัสดีนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
แฟนก็ชอบค่ะเห็นดูกันจังเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณฮะ
แต่พี่ไม่ได้ดูนะ
ไม่เป็นไรก็ฝากพี่ขอบคุณที่พูดความจริงนะฮะลูกชายกับแฟนชอบมากเลยขอบคุณครับแต่พี่ไม่ได้ดูนะอ๋อขอบคุณครับพี่ มาครับพี่
ต้องไปลงเฟซ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
หุยขาหมูน่ากินนะเอาข้าวขาหมูเนื้อหนังไข่ครับหุยเนื้อหนังไข่อะ จนคนแซวแล้วอ่ะ ช่องขาหมูอ่ะ อุ้ยไม่ต้องปิดแล้วครับกินเลยเลยบอกร้านขาหมูเขาอุ้ยแต่มันร้อนๆเลยนะแล้วดูหนังหนึ่งเขาดิโห อร่อยเลยมันไม่เค็มแล้วมันก็ไม่ได้หวานเกินไปนะครับกินง่ายๆแล้วหนังเนี่ยโคตรนุ่ม หมูยอ
ลองชิมได้นะคะ
มันเป็นอะไรครับ
นะคะหมูยอค่ะ
เอ้ยหมูยอ
หมูหยอ อันนี้หมูหยอ
หมูยอร้านนี้อร่อยขายไงครับ
แพ็คละ120ค่ะ2แพ็ค200ค่ะ
หรอเฮ้ยอร่อยนะ ไม่น้ำจิ้มเขาอร่อยนี่อะไรครับ
ข้าวคลุกกะปิของพี่อร่อยมาก
เขาบอกให้ชิมหน่อยครับแม่สบายไทยกรุงเก่า ชื่อแต่ละร้านนะ โอ้ ลองครับ เขาบอกว่าต้องคลุกเขาไม่งั้นมันจะไม่อร่อยต้องเชื่อเขานะ กินเข้ากันแล้วมันแบบมันดีฮะตัวกะปิมันไม่แรงมากกินง่ายๆโอเคแวะมาได้นะร้านนี้ครับ ขอบคุณมากครับผมไปเฮ้ยอร่อยจริงเขียวหวานปลากายแม่ผมขอถ้วยหนึ่งนะ
ค่ะได้ค่ะเผื่อไม่เอาเนาะ
ไม่เอาครับแม่
ได้เลย
นี่เลยนั่นแหละนั่นแหละนิดๆหน่อยพอแล้วแม่เดี๋ยวขอลองชิมหน่อยอ่ะบุ๋มมา
ร้อน
<laughs> เฮ้ยเขียวหวานเขาทำดีอยู่นะรสชาติเข้มข้นอยู่นะ เขียวหวานนี่สูตรมาจากไหนแม่
รุ่นพ่อรุ่นแม่ไงคะ
ตั้งแต่เป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วปกตินี่แม่มาในงานนี้แม่มีแบบหน้าร้านของตัวเองไหม
มีค่ะอยู่ที่ตลาดเสรีมาร์เก็ต
ชื่อร้านเหมือนกันเลยแบบครัวรัญญาเหมือนกันเลยนะแวะไปได้นะตลาดเสรีมาร์เก็ตนะครับ
ครัวรัญญา ค่ะแวะเลยค่ะ
ขอบคุณครับแม่สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มานี่ต้องชิมนี่ร้านนี้เขาขายเป็นพวกแบบเกี๊ยวยักษ์ไส้แน่นครับเป็นเกี๊ยวยักษ์ไส้แน่นก็ร้านนี้ก็น่าสนใจนะอุ้ย
แซ่บอ่ะ
กุ้งแบบทั้งตัวเลยนะฮะ ดูกุ้งกำลังพองดิ
ดูดิเต็มเลยอ่ะ
อ่ะดู
หยิบได้เลยค่ะ
ดิอยู่ที่เวสเกตประจำเลยเหรอ เกี๊ยวยักษ์ไส้แน่นเนี่ยนะ แวะมานะครับเกี๊ยวยักษ์ไส้แน่น
พีทกินลูกชิ้นอร่อยไหม
กินลูกชิ้นอร่อยมากโอ้โหเมื่อกี้เรากินตอนก่อนเข้างานปกตินี่เรามีหน้าร้านปะ
ไม่มีเป็นโรงงาน
เป็นโรงงานเลยเหรอ
เราเป็นโรงงานลูกชิ้นอยู่นครปฐม
อยู่ที่นครปฐมด้วย
ใช่ค่ะ
ของเขาเนี่ยหมูรสชาติคือดีนะครับถ้าใครอยากจะมานะครับก็แวะมาได้หม่ำกับหม่ำแฟร์นี่ลูกชิ้นหมูพิมพ์เงินก็อยู่ในนี้ครับมีร้านอาหารอยู่ 50-60 ร้านแวะมาได้นะครับวันที่ 27 มีนาคมถึง 2 เมษายน 2567 นะครับที่เซ็นทรัลเวสเกตนะใครสะดวกก็มาแล้วกันถ้า VO นี้ลงช้าหน่อยเห็นรีบมาอาจจะเป็นวันสุดท้ายก็รีบมานะครับผมแต่เขาคงไม่ได้มีครั้งเดียวไงก็ติดตามแล้วกันว่ามีเมื่อไหร่รับรองว่ามีเมื่อไหร่ผมก็คงไปออกอีกฝากด้วยแล้วกันนะครับกับหม่ำกับหม่ำแฟร์นะครับผมวันนี้ไปก่อนนะฮะ